เครื่องเสียงวันนี้ครับติดต่อที่บุรีศรี แดนอีสานอินเตอร์โดยผู้หมวดสามารถครับบุรีศรีมีทั้งดนตรีเวทีนักร้องแดนเซอร์กันตรึมก็จัดได้หมด วงใหญ่วงเล็ก 0897223533 ติดต่อสอบถามเบอร์โทรที่นี่แหละครับ เครื่องเสียงเวทีของประธานส่วนเวทีมวยของพลอยขาวสิงห์ทะเลาะกองครับ จบเลยครับ
ครับคู่มวยคุณไปครับขึ้นไปรอเลยครับ
อีก
ยอดอินทนนท์หานราวีกับศักดิ์มงคล พันรถไถนะครับ ถัดจากนั้นไปดูฤทธิเดชสพรชัยกับดำทบินโลมาฟาร์ม และมาที่เพชรบุญอุ้มสิทธาอุ้มกับเพชรชวนชมสอพงษ์เจริญ จงสนั่นโลมาฟาร์มกับปลาทองสจโรจน์ชัยครับ
รายการ31นะครับธันวาคม ท่านนายกจันทองนะธนงตน แล้วก็แคล้วโคตะแบงครับเชิญชมที่นะครับบ้านมะเมียงใต้ครับโชคนาสามปราสาทครับ31ธันวาคมพระป่ากรุงเทพสริน ก็มีพอมังกรประกอบพรสรินเจอกับเพชรอลังการสอสุจิมมาวิทย์ มังกรขาวชอชัดชัย พบไฟพนมรุ้งพอพลวัน นำเมื่อวันสอสุภาพรพบสั่งรบพอไกรเนตรครับมีดาวพระศุกร์ สอสุภาพรกับเพชรโกยชัยสจโรจชัย คมเฉือนคมประกรณ์พรสรินพบเพชรพนมทองสิทธิพนมทองแล้วก็มีเดชฝั่งโขง ประกรณ์พรสรินเจอเจนรบ ซูจีบะหมี่เกี๊ยวหรือเจนรบสิทธิ์เซียนแคล้ว31ธันวาคมที่บ้านมะเมียงช่องนาสามปราสาทสุรินทร์ครับ รายการนี้ก็จัดใหญ่เลยครับแต่โค้ชตะเบบอกทุ่มสุดตัวในการประกบคู่ให้แฟนๆได้ชมของดีส่งท้ายปีต้อนรับปีใหม่ส่งท้ายปีเก่าครับ เอาละใหญ่เจอใหญ่ครับ ยักษ์ชนยักษ์ไม่หมัดนะ หมัดซ้ายขวาล้วงลำตัวหมัดซ้ายยังเฉียวเยอะมังกรขาว ไปชกเมืองกรุงไฟสุดท้ายก็แพ้มา ทางด้านของสิงห์หนุ่มก็วันนี้ได้หนาครับ ได้สดแต่อาวุธเป็นอย่างไรครับพิจารณาเองกันแล้วกัน หมดยกแรก
ครับคู่มวยคุณไปครับแฟนครับ จะเป็นยอดอินทนนท์หานราวีกับท่านศักดิ์มงคล พันรถไถนะครับ หลังจากนั้นมาดูฤทธิเดชสพรชัยกับดำทมิน โลมาฟาร์ม และมาที่เพชรบุญอุ้มสิทธาอุ้ม กับเพชรชวนชมสพงษ์เจริญ จงสนั่นโลมาฟาร์มกับปลาทองสจโรจชัยครับ
22 ธันวาครับ งานวันฉลองรีสอร์ทยุ้งข้าวคาเฟ่รีสอร์ทบ้านขนาดปริงนะครับแยกโอยูน แยกที่จะไปทางโคกยางนะฮะกับตำบลเชื้อเพลิงครับเลยบ้านขนาดปริงเลยเสม็ดไปนิดหนึ่งครับก็มีมวยชมกันให้ชมฟรีจัดโดยประมวลจงจันทร์นะครับประสานงานก็เก๋ไก๋มวยไทยแล้วก็กาแฟฟ้าใสครับพลอยขาวยุ้งข้าวคาเฟ่รีสอร์ทพบกระต่ายทองมรพัฒน์สุรินทร์จอมโหดยุ้งข้าวคาเฟ่รีสอร์ทเจอเพชรพนมทองสิทธิพนมทองเทิดเกียรติสิทธิเจการพบเพชรชวนชม ลูกบุญมีหรือว่าชาวห้าพยัคฆ์ครับวันที่ 22 ธันวาคมชมฟรีครับ บริเวณ เลยบ้านขนาดปริงอำเภอปราสาทตำบลเชื้อเพลิงไปนิดหนึ่งครับ ศึกวันฉลองรีสอร์ทยุ้งข้าวคาเฟ่รีสอร์ท 22 ธันวาคมนะหลายหลายงานครับธันวา ยกสองนะครับ
ชมกันต่อครับ
ช่างชัยนี่ก็มีมวยซุ่มเหมือนกันครับ
ครับมวยซุ่ม
ช่างชัยครับ ซุ่มกินแต่แถวนี้นะครับ
ครับ
แถวนาบัวครับ ชนะบ่อยเหลือเกินครับซุปเปอร์เอ็ม
เดินทางไปกรุงเทพอยู่ไปทำงานอยู่กรุงเทพนะไม่ค่อยได้ชกนะครับเนาะ เอามาดูคู่นี้ต่อนะครับ มังกรขาวนี่ก็โหยร้อนพันหนาวมาทั้งคู่นะมวยคู่นี้ครับ เพดานการบินก็นู่นเหนือก้อนเมฆ ดูให้ดีๆครับ สุดยอดของมวยในระแวกนี้ว่างั้นเถอะ <laughs> วันนี้ได้ดูของดีๆนะครับหมู่บ้านเรา นะ มวยถูกคู่หลายคู่นะ วันนี้ผู้บรรยายก็ อาจารย์วณิชผู้ทองนะครับ แล้วก็จาริเมืองลิง ผมชอชัยชนะปีกลองก็ ผู้ใหญ่สิงเอี่ยมนะครับ บ้านห้วยราช เวทีมวยก็ปล่อยขาวบ้านลอกกองโน่นนะครับนะ วันนี้มาให้ความบันเทิงแก่ท่าน
ไฟสุดท้ายของมังกรขาวไปแพ้ครับเพชรชันนนท์เอกปัตตานีในศึกอมรินทร์ซุปเปอร์ไฟท์ครับ เมื่อสัปดาห์ที่ก่อนนู้น วันนี้มาเจอสิงห์หนุ่มครับก็มาดูกันครับพยายามสาวหมัดก่อนครับเป็นมวยเข่าครับเป็นมวยเข่า สิงห์หนุ่มก็ต้องสู้ด้วยเข่าครับ พนมทองศิษย์เสาปอครับเรียนมาแล้วครับ
ครับ ถือว่าไม่ใช่ธรรมดาครับ มวยอย่างนี้มันต้อง ออกอาวุธแต่ละดอกรุนแรงครับโอ้โหสาดแข้งขวาเข้าไป เฉียดเฉียดนะไม่เป็นไรครับ รู้ทันกันครับ วันนี้ก็มีงานอยู่หลายที่เหมือนกันนะครับข้างบ้านเรานะครับ เพราะพรุ่งนี้ก็กินวันสุดท้ายแล้ว นะครับเป็นวันสุดท้ายในปีนี้ว่างั้นเถอะ
ทีนี้ก็ไปทอดกฐินกันนะครับคืนนี้ก็ดูมวยก่อนครับ ตอนช่วงเช้าก็แห่กฐินไปวัด
ครับ
ไปทอดกันที่วัดกันเลยครับ ไปเพิ่มไปเติมบุญกันครับไปต่อยอดกฐิน เยอะๆเลยหมดยกก่อนครับ มีผู้มีเกียรติที่มามอบนะครับเงินสนับสนุนด้วยครับช่างชัยครับมาภายหลังมาเรื่อยๆครับ ผมก็จะประกาศเรื่อยๆกันแล้วกันครับ มีนะฮะนายยนต์ช่อมะลิครับจำนวน 5,000 บาทครับขอบคุณมากครับ นายยนต์ช่อมะลิ 5,000 บาทนะฮะเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งจะได้กราบเรียนเชิญท่านให้เกียรติมอบมาลัยครับ ให้ไปให้มาก็หายหมดครับ หลายหลายท่านนะครับ ก็มีคุณจำเริญครับวรมา มานุสัย คุณธนงการำเสียตองครับ นี่ คุณยนต์ช่อมะลินะพี่ยนต์คุณดงเดินป่าครับโอ้ดงเดินป่าก็มา ขวัญใจแม่ไม้ขวัญใจเสาแก่แม่ไม้ครับดงเดินป่า วันนี้ไม่ได้ยินเสียง
ไม่ใช่ขวัญใจเด็กตู้นะ
<laughs>
<laughs> ถ้าจะ
ครับลงก่อนครับ22 ธันวาก็ไปดูกันที่แยกโอยูนนะครับ เลยบ้านผู้ใหญ่ บ๊อบเชื้อเพลิงมานิดหนึ่งบ้านขนาดปริง บ้านของอิทธิชัยอินทิยุงเลยนิดหนึ่งครับก็จะถึง มวยมาวันฉลองรีสอร์ทของเสียประมวลจงจันทร์นะครับ เทิดเกียรติเจ้าพัทยาเดิมครับหรือว่าเทิดเกียรติสิทธิเจการพบเพชรชนชมลูกบุญมีหรือว่าชาวห้าพยัคฆ์ครับแล้วก็มีจอมโหดเพชรพนมทองพลอยขาวกระต่ายทองฟ้าคำรามเทศบาลจันทร์แสงจันทร์มังกรขาวชอชัดชัยก็ชกด้วยครับอ้าว22 ธันวาคมชมฟรีครับ กรรมการของหมวดรอดตัดสิน ยกที่3แล้วแหละช่างชัย
ครับผม
ยก3แล้ว
เอา มันก็เริ่มมี
ไม่ต้องคิดนาน
บทบาทขึ้นอีกเยอะครับอาจารย์นะ
ไม่ต้องคิดนานครับ
ยก3แล้ว ต้องมีบทบาทเยอะนะครับ รู้เรารู้เขาก็ต้องช่วงนี้ครับ เริ่มต้นยก3นี่แหละ ถือว่าถูกคู่ครับนะ เอาสองดอกแล้วครับสิงห์หนุ่ม มังกรขาวว่าไงครับ มังกรขาวนี่ก็มวยเก่าอยู่แล้วนะ ยังครับยังไม่เปิดเกมเต็มที่ครับ ค่อยๆและค่อยๆเล่นกันไปครับ
โอ้โหครับมาแต่ละลูกแต่ละดอกนี่ก็หวังผลเลยครับ เกาะและตีนี่โอ้
โอ้โห
อย่างหนาตราช้างครับสิงห์หนุ่มครับอย่างหนา รถพ่วงครับ
ครับ
น้ำเงิน แดงนี่ก็บางกว่าช่างชัย
ครับบางกว่าครับ
บางกว่าครับแต่ฝีมือที่จัดจ้าน
ใช่ครับนี่ เพราะว่าถึงกันครับมวยคู่นี้ออกอาวุธกันรุนแรงครับ
มีล้วงลำตัวครับบน ล่างสลับบนสิงห์หนุ่มนี่เอ้าเตะอีกครับดอกนี้ ด้วยแข้งหน้าซ้าย ถีบไว้ครับ สิงห์หนุ่มมีกระแทกยับ รวบ รวบรวบดันแขนกดแขนดันดันดันกดคอกดคอเด้งโอ้เด้งด้วยเข่าครับ
แม่
ช่างชัยเอ๋ย
เห็นเลยครับ
โอ้โห
สายดอกนี้เห็นจริงๆ
เน้นๆเลยครับ
ยังครับยังไม่เต็มที่
ไม่แน่ครับ นี่ หลุดหลวมไม่ได้ครับ ต่างฝ่ายต่าง พยายามหาจังหวะกันอยู่ครับ มังกรขาวอ้าวสิงห์หนุ่มรวบรวบหมุนมาหมุนมานี่โอ้พยายามจะไล่ขาไล่แขนนะเด้งด้วยซ้าย ตีเข่ามา มังกรขาวยังครับยังไม่โต้ รวบไว้ก่อนครับรวบไว้ก่อนครับมังกรขาว รวบสิงห์หนุ่มไว้ก่อน นี่จัดกระดอกครับสิงห์หนุ่มวันนี้จัดแบบของหนักเลยครับ
ครับ
เอาแบบเนื้อๆกันเลย
ออกให้เห็นเลยครับออกให้เห็นจริงๆเอาว่าไงครับมังกรขาว วางดอกนี่
หมดยกก่อนครับ
ครับ
ผ่อนอยู่ครับมังกรขาว
มาอีกแล้วครับนี่ สปอนเซอร์รายใหญ่ๆมาแล้วครับนี่ก็ว่าที่ร้อยตรีไพฑูรย์ทองสุข 6,500 ครับขอขอบคุณท่านมากนายนชอบมานี่ก็ 5,000 นะผสมสวายเรานี่ก็400ขอบคุณท่านมากเลยครับ
มาเรื่อยๆครับ
มาเรื่อยๆมาตอนดึกๆ
มาเรื่อยๆมาเรียงๆครับมาแบบนะมีเงินมาก็ประกาศให้นะแล้วก็ยินดีมอบมาลัยด้วยนะครับ
นะ ครับผม
ถ้าท่านอยู่สะดวกก็ขึ้นมอบเลย
คนอายุเยอะเขาก็ชอบมาดึกๆอย่างนี้แหละครับอาจารย์นะ
ครับผม
ขอบคุณมากครับที่ท่านได้มาร่วมด้วยช่วยกันวันนี้
จารีว่าไงครับจารีครับมวยขึ้นไปครับ
นะครับ
ของจริงอะไรบ้างครับที่
ครับก็จะเป็นการพบกันระหว่างทางด้าน
มี ติดไปนวม ครับ
ยอดอินทนนท์มหานาวีกับศักดิ์มงคล พันรถไถนะครับทั้งคู่พร้อมบนสแตนนะครับ หลังจากนั้นมาดูฤทธิเดชสพรชัยกับดำทมินโลมาฟาร์มครับ และมาที่ เพชรบุญอุ้มนะครับสิทธิ์จ่าอุ้มกับเพชรชวนชมสพงษ์เจริญเสร็จแล้วไปที่จงสนั่นโลมาฟาร์มกับปลาทองสจโรจน์ชัยครับ เตรียมตามนี้เลยครับทีมงานครับ
คุณจำเริญวรมานุสัยคุณพนมการรำเสียตองมอบมาลัยเด้อเชิญด้วยที่ล็อก ของเวทีประธานกองในการที่ด้านหลังรถโฆษกครับ พี่เลี้ยงลงมาครับยกนี้ของจริงครับของจริงมังกรขาวนะครับหลังจากที่สามยกได้ผ่อนอยู่ครับ สิงห์หนุ่มก็เรื่อยๆนะครับดักหนักๆเนื้อๆมาดูกันครับว่ายกนี้วางแผนอย่างไรครับทั้งคู่ ยกสี่ครับ เอาละของจริงมาแล้วครับ มีผ่อนหนักผ่อนเบา จับแล้วก็ตีครับเข็นมือหนักๆ เกาะได้แล้วก็ตีได้ครับหาเหลี่ยมหาช่องไม่ต้องแต่งตัวนานตอนนี้เครื่องร้อนแล้ว ห่างเชือกหน่อยโอ้โห
มาเจอคู่ที่ถูกคู่แล้วครับเข่าเจอเข่าครับนี่
เอาละเอาละสู้กันที่วงในครับ ตั้งใจเข่ามาแล้วเข่ามาแล้วเข่ามาแล้วเอาเข่ามาเข้าคืนมาเสียบเสียบคืนเอา ความเจ็บไม่รู้นี่เอาสู้ได้สู้เลย
โอ้
เด้ง
ย
เด้งเลยครับเอากดและตี โต้มาตี นี่โอ้ยเกาะและตีครับ
นะฮะอย่างนี้ของหนักๆอย่างนี้
เกาะและตี อย่างนี้ก็ดูดีครับดูดี
ดู
เอาเกาะทีบทีบมาดันมาแทงโอ้ นี่ เอาอัดเข้าไป ยัดเข้าไป ตีได้ทุกท่าครับ ใครจะแน่กว่ากันครับ ระหว่างนางรองกับประโคนชัยมาเกาะและตีเสียบโอ้ กดและติดเชือกนะโอ้โหพาดเชือกกันเลยครับ แรงมาและแรงคืน
ครับอย่างนี้ถูกจริงๆครับอาจารย์ครับ
สิงห์หนุ่มเตะซ้าย
โอ้ ย วางแข้ง
มังกรขาวมีแข้งมีเข่าอ้าวอ้าวดึงโอ้ยกระตุกมาแทงนี่เอาดึง เนี่ยครับแต่ละลูกแต่ละเม็ดเนี่ย แบบเห็นกันเลย
ครับ เห็นชัดครับอย่างนี้
สลับมา ต่อยโอ้ มังกรขาว โอ้โห ตีแล้วกดไว้เลยครับ ตีแล้วกดไปเลยกดแช่ไว้ก่อนครับสิงห์หนุ่มครับ ตีแล้วแช่ไว้เลย อ้าวทีบ อ้าวลำตัวมีขวาซ้ายรวบดันดันดันนี่ นี่อ้าว
นี่ครับมวย
ไล่ขากันไว้ โอ้โห มีการไล่ขาตั้งขากันไว้เลยครับ สนุกครับ มวยวันนี้ มังกรขาวเตะครับติดแขน ขวาไปติดแขน
ของ
สิงห์หนุ่ม นี่
ลูกนี้แม่ยอมยกให้เลยครับ
โอ้โห ครับ สุดยอดเลยครับ พักก่อนครับ คู่ต่อไปก็จะเป็นเสียจำเริญ บรมานุสัยกับเสียธนงการำเสียตองครับมอบมาลัยครับ เดินดงป่าด้วยมั้งครับเดินดงป่าด้วยเนาะ สามท่านเลยเดินดงป่าด้วย เดินดงป่าครับได้อยู่ครับ เดินดงป่ามอบด้วยเลย จำเริญบรมานุสัยและธนงการำแล้วก็เดินดงป่าครับมอบมาลัย คู่ต่อไปครับ เป็นคู่ของยอดถนนหารวีกับศักดิ์มงคลพันรถไถหรือศักดิ์มงคลลูกบุญมีครับนี่ เจอกันในคู่ต่อไปครับ ยกต่อไปครับยกสำคัญ แดงก็ทีมมันชัดชัยโหรบันนั่นก็ทีมมันคุณต๋องพนมทองสิทธิ์สวปครับ ซ้อมอยู่ที่บ้านคลองเจริญอ่ะรับพี่ภาษีอินเสกครับมาเหมือนกันเนาะ วันที่31 ธันวาที่มะเมียงใต้โชคนาสาม รายการใหญ่เด้อท่านนายกนะครับจันทองธนงตนแคล้วโคกตะแบงจัดให้ชมกัน คมเฉียนคมเจอเพชรพนมทองเดชฝั่งโขงเจอเดนรบซีโฟเจอชมานเดชนัมเบอร์วันเจอสั่งรบนี่พม่าน้อยเจอสั่งปราบพลคนเจอเพชรอลังการมังกรขาวเจอไฟพนมรุ้งนัมเบอร์วันเจอสั่งรบ สุดยอด31 ธันวาคม ที่ บ้านมะเมียงโชคนาสามปราสาทครับอ้าวไปชมกันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันไว้ด้วยมวยครับอ้าวยกเดียวไฟยกขึ้นด้วยไฟยก ไฟไม่สว่างหรือเปล่าครับ ทีมมานรอยขาวไฟดับอ๋อไฟยกห้าดับ มังกรขาวต้องเดินนะครับต้องเสี่ยงหมัดเสี่ยงศอกครับ ถ้ามาตีเข่านี่ก็โอ้โห จากนี้จนถึงเช้าถึงสว่างเลยครับ โอ้ยยาวจังหวะนะครับมาเกือบโดนตาม เกือบโดนลูกติดพันครับ28ก็งานฝังลูกนิมิตที่วัดสวนใหม่ครับกระสังบุรีรัมย์28 ธันวาคม28 22ที่บ้านทรงสกูม ตำบลไพรปราสาทสุรินทร์ครับงานฉลองซุ้มประตู28 ธันวาที่วัดสวนใหม่กระสังเป็นงานฝังลูกนิมิตนะครับ31 ธันวาคมที่วัดกระดาษโคกยางปราสาทครับก็มีครับ31 ธันวา แล้วก็ที่มะเมียงใต้ครับโชคนาสาม สมทบทุนสร้างสนามกีฬาตำบลโชคนาสาม31 ธันวาคมนายกจันทองตนมตนผู้แพรพุทธแบงประสานงาน31 ธันวาครับ มีที่กระดาษโคกธงโคกยางก็มี อ้าวยกเดียว มังกรขาวตั้งฝ่ายเดิน พลาดงานไหนพลาดได้ครับวันที่3นะฮะธันวาคมที่วัดนิคมเขตตานีปราสาทครับ รายการใหญ่มากๆเลยครับ ผลฟันล้านพีเคแสนชัยมวยไทยกับเพชรลานนาสิทธิเพียรนิรันดร์ พยัคฆ์ศรีขอเพชรแสงทองเจมังกรขาวชอชัดชัยสิทธิศักดิ์สประสบโชคบัญชาศึกหรวีมวยดีทั้งรายการ3 ธันวาคมที่บ้านตานี ชูมาที่น้ำเงิน สิงห์นมพับสิทธิ์พนมทอง